ลูกหาวนอนนะ อ่าลูกหาวนอนแล้ว ลูกสาวน้อยอ่ะ ลูกนะ
แอนนี่ เพิ่นก็เจ้าคอมเมนต์ว่าให้แอนนี่เว้าหลายๆแหน่สบายดีว่าซั่น
พอดีเต็มช่องถ้วยเนาะ
ลวกกุ้งลวกกุ้ง
เป็นเนาะ มาทุกคนมา อาหารพร้อมนะ อาหารพร้อมมีแกงหน่อไม้มีกุ้ง มีตำ ยังปลานะยังปลาอยู่พุ่นนะ ยังแต่ปลา ครับทักทายสวัสดีและสวัสดีตอนเช้านะ หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วพวกเฮาว่าสิพากันครอบครัว
เข้ากล้องเข้ามานะ
ออกไป ออกไปเที่ยวทุกคนออกไปตาดนะ
มาอันนี้เขากองลูก
กินข้าวกินน้ำปั่นข้าวปั่นน้ำก่อน
ยิ้มเปยยิ้มเป
มีพ่อมี
สวัสดีครับผม
ยอยู่
แม่
ตัวนี้
มีน้องสาวมีน้องชายแล้วก็
ไปจอยลูก
เขา
ไอ้โทนี่นะลูกเนาะโทนี่แล้วก็
เอาเขาไปดูว่าเอาเขาไปดู
อีหลา กินโทนี่ลูกปั่นข้าวแล้วจึงออกไป
เอาไปนะ
ปั่นปั่นกุ้งบ่ลูกปั่นกุ้งปั่นบ่
วันนั้นเท่านี้อยากเข้ากล้อง หาเขาว่าเนี่ย
<laughs>
อันนี้ก็ยิ้มเลยเนาะเขากองอ่ะ
โทนี่บ่
นี่มันชูช่องนิ้วใช่ไหม เออ
อืม
ช่วยนะช่วยนะ
มีแต่ครอบครัวเนาะ
มื้อนั้น
ปั่นข้าวกันเนาะปั่นข้าวจึงออกไปเนาะ
ไปป้ากับตอนนี้ แล้วก็มาตัดต่อเอา ตัวแรกบอกก็ตัดออกนะ เอาน้อยแล้วลูก มัน
ปองเลยเลย
มันยานลงใหม่เลยที แล้วเดี๋ยวนี้มันก็บยานแล้ว
ลุงไม่อันอันนั้นมันให้แล้วลุงไม่อันจำ ต้องแล้วเอาโทรศัพท์ไว้ให้ดิน ชุบพรนะลูก อ่ะน้อยอิ่มหรือบ่ ทุกคน เกมออกไปเลยออกไปเลย บ่มีไฟอยู่เฮือนแล้วนะปะเฮือน บ่มีไฟอยู่เฮือนเกมออกไปไปดิน มี พ่อแม่ แล้วก็เบ้าหำ อาน้อย ไอ้โทนี่แล้วก็ลูกสาว ผู้น้อย ไปกันสองสี่ห้ายังบ่ครบคนหนึง ทุกคนครอบครัวยังบ่ครบคนหนึงนะอยู่ไทยนะ
ไป
ยังน้องสาวอีกคนหนึงนะอยู่ไทย
มาใช่จ้ะ
ไปไปไปรถ
แม่บอยแม่ไปที่หางรถฟัง อันนี้มาอันนี้ ไม่ อาจจะบังไปลูก
จับเวลา
ตาดคน ห้าหกปีมีครั้งหนึ่งนะ เอาลูกเอาเลย รถออก อัดประตู ทางออกมาจากเฮือนคน โมเป็นทางยางนะแถวนี้เป็นทางแดง มีสวนมันพร้อม เครื่องเต็มเลยทุกคน ไปกินข้าวปลานะ ไปลินตาดกินข้าวปลาหาหกปีนี่เทื่อนึงนะ ขึ้นมาจึงได้ไป ควายยังหลายเลยทุกคน อยู่ในเมืองก็ยังมีควายนะ
ท่านี้ก็มากเลยเนาะเปิดเพลงเนาะ
เท่านี้หนูเคยได้ไปวะ
เราเปิดเพลงอันนี้
บ่เท่านี้
ฮะ
หนูเคยได้ไปวะไปตาดอันนี้
ไปตัว
ไปหลายเทื่อเลย
ยัง
กลายไปตลอดเนาะ
ตอนนี้ บ่ห้ามไปสมัยมปลายอันทางขี้ฝุ่นเนี่ยคันไปขี่ทางหลัง
ลุงไม่ไปแต่ตอนผู้เขากำลังเฮ็ดบุกเบิกทางใหม่เจ็ดปีหลัง
เขาไปขี่ทางหลังก็ลากตีนใส่กัน
เอาเอาเอา
อะไรเนาะ นี่ นึกก็สบายดีไหมลูก
สบายดีได้ลูก
เอาเอาตำ
สบายดี
ตำ
เอา
เอ้ลูกตำ
สบายดีกันสบายดีเนาะ ข้าน้อยเองชื่อว่านางแอนนี่ ลูกกระเฮียนเบ้าคือน้ำใสอันเด้ สบายดีข้าน้อยเองมีชื่อว่า น้องนางนางอรยา
มันมันดึงได้ดูบ่
ยังเปือนแท้เท่านี้เนาะทางเท่านี้เนาะ
เออมันเอ็ดอะย้ายซับซับเลยทางเทิงมันเอาเบอร์ของมันเนาะทางเทิง
โอ้
เดี๋ยวเขาเกตขึ้นมาแล้วเขา
กันเนาะ ทางลุมมันเอ็ดเล็บทางลุมกูเลยเห็นแล้ว
เกตขึ้นเริ่มเริ่มโล
ว้าว
ปาน
ผล
ซื่อๆ
ไหนเขาเจ้าจะเฮ็ดอันทางยางอันนี้
กว่า ก็เลือดชิปนี่แหละ
เดือนสิบ
นั่นสิ
ได้แล้วเนาะ
อืม
ทางบ้านอีลาได้ดงนาคามนะทางงามนะเนาะ
รถเขามาทาอยู่เลย
เนาะอะดงนาคามอะดง
ตามไม่ใช่มันว่าเขาก็เกตเลยดิ ตามคุ้มให้เห็น
อะดงนาคงนา
เกตเสียก่อนจะฝนจะคำจะไล่เม็ดแล้ว
จากว่าอยู่อุ่นเขาสิเพิ่นบ่ล่ะ
ลงไม่
รถจักรก็ไปยากทางเปือนสำทางอัน
ซ้ำทางเป็นปลา
ไปให้ไปหน้า
ตอนนั้นน่ะ
เออซ้ำเย็นนี่หรือว่าซ้ำป่วย มันยังเรียนนะตะบงเล่นเสื้อหัว
ตอนมันขึ้นไม้มันตะแพงตะแพงเนาะ เดี๋ยวนี้เลย
ตอนลง
โลนคือว่าเก่า มันเอาพวกพวกมาคือเอาเก็บ
เงินกำลังขึ้นบ่
ตัวนี้เอา เอ ดับเบิลยูเอ็ม
ใช่
มายิงไหมตัวนี้
เฮ้ย ตกเลย
มันขึ้นใส่โอ้ยหมอ
พอดีเลยเข้าไปไว้
ไปเห็นยัง
ทางไปใส่เท่านี้นี่นะ
นี่คันหนึงนี่เดี๋ยวลงมานี่
อันนี้ทางด่วน
นี่นี่ตัวนี้นี่คันหนึงอยู่นี่
ขั้นเดียวกันแหละ
บ่
มาหย่นได้หาบริเวณขี้สวนกันได้
เอาลงมายกขึ้นอีกไหม
ใช่
ย่นหาจะได้ขี้สวนกันไปซี่สวนกันมาอยู่เท่านี้เด้อ
ไปหมดแล้ว
เอาไปหน่อย
ทางโลดมาเท่านี้นี่นะ
เด็
ทางนี้ทางทางหมด
เอากันลัดเข้าไปทางนั้นเออดีนะพอมาทางนี้มันจะ
ก็เห็นอยู่อ่ะโย
ทางพี่เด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 ไปบอก เดเขายนเมียงวะนี่
เท่านี้อยากได้ว่ารถทางนาพุ่นน่ะ
ยนของ ยนของจีนน่ะนี่นะกานี่นะ
อยากตัว อยากตัว
เอาหาวแล้วลูกนะ อ่า
จากนอน
ลูกลูกหาวนอนนะ ลูกหาวนอนแล้ว
สิ่งเลย
ลูกสาวน้อยอ่ะ ลูกนะ
แอนนี่ เพื่อนก็เจ้าคอมเมนต์ว่าให้แอนนี่เว้าละลายแน่มันสบายดีเจ้าเนี่ย
อืม
เอาแอนนี่เว้าหลายๆแอนนี่เว้าเป็นภาษาสวรรค์เด้มันจังมวน
เออ อ่า
อันนี้
ภาษาพุทธไทยเด้
อันนี้คนขี้งามเนาะลูกเนาะบ่แม่นคนขี้ร้ายลูกเนาะคนขี้งาม
เฮ้ยนั่นอันนี้ฝากสิครับดู
อืม พี่เหลืออะไรเนี่ยเนาะ
พี่เหลอ
พี่เหลือ
อะไรไอ้ใหม่
อ่ะแม่
โอ้ตัวสร้าง
บ่เป็นเลยสำนัน
แม่ย่าน
เนาะ
เออ
อย่าง
ลูกเห็นว่าตัวสร้างอ่ะลูกอ่ะน่ะ เห็นบ่
ก็หันเลยไปเท่านี้
สร้าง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 
ช้างช้างช้าง
บอกไปแล้ว ไปหาตัด
ไปค้ากลับมาก่อนก็ได้
ไปเลยวันนี้
หากลับมาจาก
คันสนะ
วันนี้พ่อขี่ไปเลย
นั้นไป ไปก่อนไปเทิงมาเท่านี้
เถิงเขาเอาหมดเดี๋ยวนี้แต่แท้ตู้ข้างหน้านี่พอเขายังเอาอันจะหลุดจะจอดอัน
เอา จอด
ตู้ข้างกลางอ่ะนะ
พอจอดจอดเขานี่นะ
ลูก ลูกก็ลงมึงไงลงชอบมึงก็เลยจะ
เออลุกลงไปชอบตู้ก่อนไปหาแม่ลงไปชอบ
ห้ามลงก่อนนี่
ลงไปจ่องแล้วไหม
เอา เวลาลูกมาพาลงแล้วลูกเลยพอลงก่อน
เมียมันเอา
พอพอรถเขานี่บ่ได้บ่นี่นะเอาเอาเขานี่นี่เขานี่ พอทุกคนพอตัดมูลนะโอ้ยต่างต่างเก่าหลายทุกคนเอ้ย แต่เก่าในพานมานะ แต่ตอนพูนบ่ท่านได้เอาลูกเอาเมีย มันเป็นแบบนี้นะ อ่ะพอทุกคนโอ้ยลืมเอาชาติมาทุกคนเอ้ยเสาตูบนี่ แสนหนึ่งมีแต่ตูบนะบ่มีชาติมีแต่สถานที่ ละ ลูกนางเนี่ยแบบนั้นลูกเปื้อนบ่ฮะ บ่เปื้อนบ่ แกงหน่อไม้เนาะ ปิ้งปลาหมึก แกงหน่อไม้ปิ้งปลาหมึกแล้ว อย่างอีก
ให้นี่เป็นตะกล้องให้วะ
ไอ้นี่เป็นตากล้องให้บ่
กล้องนำให้ เออ
เออ
อ่าพี่น้องมากินข้าวปลา นี่
มาจากคนอยู่นี่ว่าดิมากับครอบครัวว่าสิ
นี่บอก มาเจ็ดคน ครอบครัวเด้อครอบครัวเด้อ มาทั้งครอบครัว มาตัด ตัดมูล ตัดมูลเด้อมาเที่ยวตัดมูลเด้อ ตัดมูลสอง นี่แม่เด้อ
อันนี้มาเบิ่งนะ ลุงไม่ได้ยังมานี่
ไม่ได้น้ำมานะ
แล้วก็อีหยังนี่
น้ำก้น
มันก่อนปลาหมึก ตาดมูลตาดมูลทุกคน เจ็ดปีเลยมาเธอหนึ่ง ก็ พระเจ้าอยู่แคมน้ำพวก ปูซาด เต็มเลยนะคนนะมันเป็นบ้าน มันกินมานี่ เย็นบ่ลูก เย็นบ่น้ำนะ เย็นบ่ เย็น คน มีแกงหน่อไม้มีแกงหน่อไม้ อ่ะน้องสาวกำลังปอกอยู่หน่อไม้ แกงหน่อไม้ปิ้งปลา ตำบังหุ่ง อาหารหลายเลยนะมีปลาหมึกมีกุ้ง กำลังติดไฟ ติดไฟต้มหน่อไม้นะ อ่ะปอกหน่อไม้ก่อน หน่อไม้ซื้อมาตามทาง
น้องไม่ไหล
น้องไม่ได้แต่ว่าได้ซื้อ <laughs> เนาะ งามอยู่หน่อไม้เขา
เพลงเขาดังเขาบ่เป็นเลยวะ เพลงเขาดังเขาบ่เป็นบ่เป็นลิขสิทธิ์ลงเขาอะ
เก้าอาทิตย์จะลง พอแล้วจะลงไปล่างอยู่น้ำเนาะ
เราก็ล่างเลยก็ได้ต้องถ่ายเราก็แบบ
เอาไม่เยอะเท่านั้น
ล่างก็ล่างน้ำโป่งมันโป่งพอมา ก็มือพอประมาณ แล้วเราก็น้ำ ก็ลงก็กระดาษ
แก่ขนาดขาย
น้องของของ
เฮ้ยเขาฮะ
โลเก้าพันเนาะ
ปากนะ
แต่อยู่น้องคนจากรถประมาณพันห้าพัน
จับปลาไทยเราพังนะ ตอนนี้ลุงไม้กำลังปอกหน่อไม้เนาะจะบ่น้อย นี่เอาวิวได้ไหมถ่ายเลยเอาวิวแบบนั้น
นะกำลังปอกนอนะ นี่
จะเห็นเมนูอย่าง
ก็จะแกงไว้ไรลูก
เฮ็ดเทศา
กองคอยคอยไป
กำลังพูดย้ายไป
ทายเบื้องน้ำในลูกในลูกเบื้องทางค่อยๆไปเออค่อยๆไป ทายได้ก็ทายก็ทายโทรศัพท์อะไรมัน
ทุกคน ฮานะ สี่สิบพันกีบ นายพรานอยู่ป่านะหายามไหนก็ได้นอสำนี่สำกินนี่ พอดีเป็นเครื่องแกงเป็นย่านางเป็นอย่างพอดีแสนหนึ่งนะทุกคน แพงนะอยู่ในเมืองนะ มีหยังก็แพงนะ สิเฮ็ดแกงหน่อไม้ มีแกงหน่อไม้แล้วก็ตำมังหุงปิ้งปลา มีกุ้งปลาหมึกทุกคน เมนูมื้อนี้นะ ครอบครัวนะมีพ่อแม่ ลูกสาว น้องสาวแล้วก็น้องชายแล้วก็หลานไปดินน้ำ
ถ้านางเอาโหดโหด
ยกไก่เจ้าทิ้งเจ้าทานทุกคนนะ ทุกคน ขอกินก่อนนะบรรยากาศมันให้บ่ได้เข้าป่าทุกคน หลังจากนี้จะกลับเมืองที่ได้เข้าป่านะมาดินน้ำครอบครัวก่อนมาหอดเบี้ยงทั้งที่กะ หอดตานมูลตานหยัง คนกำลังมาหลายเลยทุกคนเต็มเลยนะ มันเป็น ไปเลาะก่อนทุกคน ไปเลาะเบิ่งคนนะเบิ่งไปเลาะเบิ่งผู้สาวอย่าขึ้นนะ
No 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 no
บ่ขึ้นบ่ขึ้นลูกบ่ขึ้น บ่ขึ้นนั่นบ่ เอ๊
ท่านมาเล่นกัน
ไปไปไปเลาะเบิ่งลูกไปเลาะเบิ่งลูก ค่อยๆค่อยๆเลาะเบิ่งก่อนเลาะเบิ่งเขาเจ้ามาเล่นก่อนผู้สาวบักหลายนะ
จังมาจังที่ ไม่ลายเออแล้ว
นี่นี่นี่ก็มีผู้สาวนะ ฮะ เขามาให้เล่นบอก โอ้คนหลายเลยนะลูก คนบักหลายๆนะ คน ว้าเขานี่เขากินเบียร์เก่งเลยว่ะเอาเบียร์มาจากสวยแก๊ส มาลานี่ เจ้ากินเบียร์เก่งเลยเอาเบียร์มาหกแก๊สคน นั่นบ่ ค่อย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  ค่อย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 เออไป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  เออแก๊งเฮียกูซ่าเลยลูกอย่าเข้าใกล้แล้วนะ ไล่เต็มมานะ ยากุซ่าทางนั้นนะ เจ้ามาลีนลายเนาะลูกเนาะ ว่าอยู่ลุมตุ๊บใหญ่นะลูก เจ้ามาลีนลายเลยนะ ฮะ พูดบ่ โอเคโอเค เจ้าลีนน้ำเห็นว่าลูกแล้วนะ คนบักลายๆเลยนะ โอ้ ฮะ คุณลูกคือลงบ่คนแกงหน่อไม้น่ากินนะ เดี๋ยวจะเป็นอาชีพมันก็นะ น่ากินขนาดแกงหน่อไม้นะ ชิมก่อนแกงหน่อไม้ ซึมๆนะทุกคนหลายปองแล้วนะ แซ่บแซ่บทุกคนแซ่บ พอดีเต็มช่องถ้วยเนาะ แกงหน่อไม้โอ้ยอันนี้บ่ทันเป็นมาจากหน่อยนะ พอดี หมอละหมอละแสนนี่นะ หมอละแสนกีบ นี่ล่ะ
ลวกกุ้งลวกกุ้ง
เป็นเนาะ ปลาหมึกจักตัวก็
สามสี่ตัว
โอ้ปลาหมึกสี่ตัว โทษเขาเว่าล่ะ นี่เชิญเชิญนี่เชิญนี่เชิญนี่ มาทุกคนมา อาหารพร้อมนะ อาหารพร้อมมีแกงหน่อไม้มีกุ้ง มีตำ ยังปลานะยังปลาอยู่พุ่นนะ ยังแต่ปลา กินข้าวกินข้าว มีพ่อมีแม่มีหลานมีน้องสาว อ่ะกินกิน ยังแต่ปลา
ไอโทษนะ
คน ทุกคนมา นี่
หยิบเอาเลย ไอ้นกกินนอนนอเสียบเลยเอาบ่
ปลามาทุกคน ปลา กินกุ้งบ่ลูก กินกุ้ง
แซ่บแซ่บ เช้ายังไงก่อน บอกว่าเต้นแมงวัน เต้นแมงวันหลายเลย มันแก็บด้วยพุงปลาหมึกเด้อ
ปลาหมึกกับปูเนี่ยมันเหม็นเลย
ลูก
เยอะเด้อตำมะฮุงนี่นะ
อืม
อยากแซ่บไปไหนเป็นจังไดบ่ เอาตอนใหญ่พวก มันจ้า
ข้าวทุกคนกินข้าว
กินอะไรลูก
กินข้าวเรียบร้อยทุกคนง่อมไปแล้วเลย เป็นแกงหน่อไม้เป็นปลานะ ทุกคนจะได้กลับแล้วได้ มันยังเผานะนะเผาเมื่อสวรรค์นะทุกคน กลับก่อน พอแล้วลินซ้ำนี่นะ มาเถอะนาจึงมาลินเองนะ มาลินตาลินยังกัน เริ่มซึมๆทุกคน มา คนนี่เต็มเลยนะ แถวแคมน้ำนี่เต็มเลยลงไปลุมพุ่นแหละ ยาวประมาณ กิโลนึงนะ ลงไปลุมพุ่นคนเต็มเลย สิได้กลับละ กลับเมื่อฮอดเฮือนแล้วก็อาบน้ำอาบหยังก็ สิเมื่อสวรรค์ต่อ
ปี
มัน กลับกลับกลับเนาะลุงเนาะ กลับก่อนมื้อหน้ามาดินใหม่เทื่อหน้ามาดินใหม่มาเวียงเทื่อหน้านะ
แอนนี่บายบายนะแม่
บ๊ายบายลูกบ๊ายบายกลับก่อนกลับอีพอยังเมื่อสวรรค์เนาะมาหาน้องได้วันนี้นะ มาหาน้อง
หาอีเอ๋ยหรือมาหาอีน้องมัน
ไอ้โทนี่เลยนางเทิงพุ่น โทนี่นะ อ่า อ่าน้อยอันนี้นะ อันนี้ก็บ่ฮัม เอากลับกลับ
นางลุมลูกบ้านเนี่ย
เอาลูกๆกันลงนางลมแล้วลูก
ดูดิรถเนี่ย
บ้านน้องเลยน้องหางแตก
ก้นเธอ
ซื้อหน่อไม้เนาะ
แม่ไม่ไปแล้ว
คนของเอ้ยไปไปทางไทยก็ได้ฉันไปทอดเนี่ย
จักโลปะหน่อย
อ่ะเข้าใจเด้อ
สามโลผม
สามโลห้าสิบ โทนี่ โทนี่ลุกนอนบ่ นอนตื่นบ่
นอนจ้ะเอาหมอนมาทางนี้หมอนมาทาง
เอาเถอะนอนนอนลูกนอน โทนี่ก็นอนเวลาก็นอน
นอนกี่ขนาด
นอนแล้วนอนแล้วมาฮอดเฮือนแล้ว ฮอดเฮือนแล้วนอนแล้ว
กี่ขนาด
เนาะโทนี่เนาะ จิบข้าวเมียน เฮือนแล้ว เวลาน้อยยังนอนแห้งอ่ะลูกโอ้มื้อนี้พอสิเมื่อปะได้ลูกเนาะ เฮ้ยพอเมื่อหาน้องแล้วลูกเด้อ นอนมานำรถเนาะ จังหน่อยฮะ ทุกคนจังหน่อยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิได้กลับนะ สิได้เมื่อสวรรค์มาที่นึงที่ป่านะมางานแม่เฒ่าเสีย งานแม่เฒ่าแล้วก็มายามเฮือนเลย ไปดินแล้วก็กลับมาก็เออซึมๆจังหน่อยทุกคน จากนี้ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วก็สิกลับกลับเมื่อสวรรค์กับน้องชายคือเก่าแหละ คนเฮ็ดกินแล้วกลับนะ มีปลาหมึกมีกุ้งนะแล้วก็มีซีนมีอันเฮ็ดเสฉวนกิน เสฉวนกินแล้วก็กลับมีเครื่อง เจ็ดโมงให้ได้ไปแปดโมง ขึ้นรถแปดโมงครึ่งกลับนะ เห็น เสฉวน ไปไปกินได้เหรอจะพอจัด เสฉวนเสฉวน กินแล้วก็
จะเว้าเว้าเสียนวะ เว้าเสียนวะ
เอาเส้นซะเลยพอมัน
เอาเสียนหน่อยนึงวะ
เอาเส้น เอาเส้นเอากุ้งปลาหมึก มาทุกคนมา กินข้าวก่อนกินข้าวแล้วกลับเลยเนี่ย เป็นกุ้งปลาหมึกบักลายนะ กับน้องชาย ละพอกลับเลยลุงจะให้ได้ พอกลับลงหาน้องเด้อ อย่าให้นะให้พอตีให้ไหน ไง ก่อนกินข้าวแล้วจะได้กลับนะ เข้าไปเข้ามาทางไหนก็เบียดทางไหนก็ การนะ อืม อืม กินไม่กุ้งเหรอลูก อยากกินมะกุ้งลูก กินจุ้งไหม
No.
ลูกบ่กินกุ้งบ่ กุ้งก็แซ่บลูก ลูกได้กินตลอดบ่ ลูกอยู่พี่ลูกได้กินตลอดหรอกุ้งอ่ะ
ปอกมัน
พอละพอละ
ปอกมันเลย ไปแล้วไปไปไป
ละบ๊ายบายลูกพอกลับกันเด้อบ๊ายบาย
เนาะเดินทางปลอดภัยเนาะ
มาให้พอมาใหม่เด้อ
โอเคบ๊ายบาย
กลับกันเลยแม่ลูกกลับเลย
เดินทางปลอดภัยลูกเด้อ
เจ้าเจ้า โทนี้ลูกลุงกลับเด้อ ลุงกลับกันเด้อ นะลุงมาใหม่ปีหน้าลุงมาใหม่ โอเคโอเค ทุกคนกลับอ่ะ ขึ้นรถแล้วทุกคน น้องชายนะ สองคน ขึ้นรถแล้ว กลับละ มาทิศหนึ่งทิศปลายละ รถเตียงนอนทุกคน เขาจะเปิดไฟสีนี่นะ ยังบ้างลาย ยังบ่เต็มนะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบนะเอาไปกันทุกคนบ๊ายบาย